เอามาให้ดูนะคะ ตัวนี้ ดีมากอ่ะ คือต้องบอกว่ามันดีมาก ยี่ห้อชื่อ Medileen นะคะ ตัวนี้คือ มันเป็นเหมือน STEM เซลล์หลายๆคนไม่รู้รู้จักคำว่า STEM เซลล์หรือเปล่าเนาะ STEM เซลล์มันจะเหมือนเป็นแบบ เซลล์ในตัวเราอะค่ะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันจะสกัดเอา STEM เซลล์เอาออกมาเลี้ยง แล้วก็เหมือนแบบ ให้อาหารเลี้ยงเขาอะไรเงี้ย แล้วก็เอามาทำเป็นเซรั่มตัวนี้ ซึ่งเซรั่มตัวนี้ ทำไมเราจำเป็นต้องใช้ตัวที่เป็น STEM เซลล์ทำไมเราไม่ใช้เป็นแบบครีมธรรมดาอะไรแบบนี้ก็คือในร่างกายมนุษย์เนี่ยพออายุเยอะขึ้นใช่ไหมอย่างหลับปุ๋ยเนี่ยอายุ 20 กว่าแล้วเนี่ย
แก่
คือ <laughs> ร้ายกาจมาก คือแบบเวลาอย่างเป็นสิวหรืออะไรแบบนี้คือมันจะหายากกว่าชาวบ้านเขา คือมันจะหายากกว่าน้องไอซ์ว่าง่ายๆเถอะเพราะว่าน้องไอซ์ยังเด็กอยู่อะไรแบบนี้เนาะก็คือ
แก่แล้วนั่นเอง
<laughs> ผิวหรือว่า STEM เซลล์หรือการฟื้นตัวมันจะเร็วขึ้น แต่สำหรับหลับปุ๋ยเนี่ย 20 กว่าเนี่ย เซลล์มันบางตัวมันตายลงไปอย่างเงี้ย ดังนั้น พอมันตายไปสมมติมีจำนวน100ตัวใช่ไหมตายไปสักประมาณ 20 ตัว หน้าก็จะเริ่มแบบ
ตายตามอายุ
เริ่มเหี่ยวหรือแบบเริ่มเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เริ่มไม่สดใสไม่เปล่งปลั่งเนาะ ดังนั้นเนี่ยเราต้องใช้ STEM เซลล์ในการเติมเข้าไปให้แบบมันกลับมาเด็กอีกหนึ่งครั้ง
แต่จริงๆเจ๊ปุ๋ยยังสวยอยู่นะ ใครเห็นด้วยมั่งยกมือขึ้นเฮ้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 
<laughs> แต่ว่าไม่ได้เราก็ต้องบำรุงเนาะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไปตามอายุเราต้องดึงเอาไว้นะคะ ก็อันนี้เดี๋ยวจะมาให้เพื่อนๆดูกัน มันจะเป็นเซรั่มนะ อันนี้ได้ข่าวว่า วิจัยมาจากฮาวาด ฮอกวอตส์
ฮาวาดฮาวาดไม่ได้ฮอกวอตส์
ฮาวาดนะคะนี่ฮอกวอตส์มันแฮร์รี่พอตเตอร์นะคะ มันจะเป็นตัวนี้เนี่ยมันเป็น STEM เซลล์ 95% เลยนะ ก็คือเยอะมากๆ ก็คือทาไปเนี่ย ไม่แพ้ เพราะว่าเขาวิจัยมาจากอเมริกาด้วยนะคะ ก็ฮาวาดด้วย ดังมากตัวนี้
ดมหน่อยมีกลิ่นไหม
กลิ่นมันจะไม่ค่อยหอม เพราะว่าตัวนี้เนี่ยม
กลิ่นมันอยู่สปาเลยอ่ะ
ันเป็นแบบ pure อะค่ะ ไม่ผสมน้ำหอมเนาะ ก็ 95% แล้วก็อีกเปอร์เซ็นต์ก็เป็นตัวอื่นไป ตัวนี้เยอะมากๆเลยนะคะก็
อ๋อแบบนี้เขาเรียกเป็นเวชสำอางปะ
ใช่ใช่ มันจะเป็นเวชสำอางก็คือจะเหมือนแบบ
อ๋อ
สำหรับหมอหรือว่าอะไรที่ใช้กันนะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยเรื่อง พวก ที่เป็น ผิวแบบผิวไม่เรียบอะผิวหลุมสิวหรือว่า หน้าหย่อนคล้อยมันก็จะช่วยด้วย
รูขุมขนกว้าง แต่งหน้าบ่อยๆนี่รูขุมขนก็กว้างนะ
ใช่เพราะว่า
น้องไอนี่ก็แอบรูขุมขนเริ่มกว้างนะ
มันโดนแปรงหรืออะไรแบบนี้ทางนั้นเราก็ต้องบำรุงเขาเนี่ย พอทาไปปุ๊บมันแห้งเลย สบาย
เฮ้ย
แต่มันจะไม่ค่อยหอมมันจะเย็นๆหน้า
อุ้ยเย็นจังอะ
แนะนำว่าแช่ตู้เย็นแล้วทานะจะสบายหน้ามากนะคะ ก็ตัวนี้เนี่ยก็สามารถทาได้เลยเช้าเย็นนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยสำหรับช่วยเรื่องฟื้นฟูรอยเหี่ยวย่นต่างๆ ช่วยทำให้หน้าเด็กนะคะ หลายๆคนถามมาก็หน้าเด็ก ก็คิดว่าเด็กนะ เด็กไหม
ก็เด็กนะ
<laughs> ก็ยังได้อยู่นะคะแล้วก็
ไม่กล้าไปเทียบเดี๋ยวเขาหาว่าเจ๊ปุ๋ยเด็กกว่า
<laughs> โอเค แล้วก็มีอีกอันนึงนะคะ ก็จะเป็นตัวเกี่ยวกับสิว ก็คือพอ ไม่ว่าจะเป็นสิวฮอร์โมนสิวอักเสบหรือว่าสิวเขาเรียกว่าสิว มันสิวฮอร์โมนช่วงแบบประจำเดือนจะมาหรืออะไรแบบนี้ตัวนี้เอาอยู่มากนะคะ เป็นตัว acne anti acne ตัวนี้นะคะ ก็ใช้ทาช่วงเช้ากับเย็นเหมือนกันไม่ใช่เช้ากับก่อนนอน อันนี้ก็ใช้ควบคู่กัน2ตัวเราเบื่อใช้เป็น2ตัวนี้ เพราะว่ามัน cover หมดเลย เรื่องตีนกา เรื่องผิวไม่เปล่งปลั่ง แล้วก็ผิวไม่เรียบเนียนสีผิวไม่สม่ำเสมอ รวมไปถึงอีกอันนึงก็จะเป็นเรื่องสิว ซึ่งตอนนี้ก็จะชอบเป็นสิวเหมือนเดิมที่หน้าผากซึ่งก็จะใช้ตัวนี้ควบคู่กันนะจ๊ะ2ตัวนี้ก็ใครสนใจก็ลองไปหาซื้อมาดูตอนนี้ใช้ตัวนี้อยู่เนาะ Anti Acne ยี่ห้อ Medileen นะคะ โอเค แล้วก็สำหรับใครที่ชอบเคล็ดลับผมพองของหลับปุ๋ยก็ลองไปทำดูนะคะทำนอนแล้วก็จะเห็นผลมากๆนะคะ ก็ตอนนี้ได้ข่าวว่าอ๋อเซรั่มตัวนี้ขาดตลาดนิดนึง เดี๋ยวกำลังจะออกมา ถ้าเกิดใครติดตามก็ลองดูของดีจริงของดีจริง
อ่า อันนี้ขอได้ไหม
ไม่เจ๊ใช้
ครีมไม้กำลังจะหมด
ไม่เจ๊ใช้อยู่ซื้อเอง <laughs> โอเคนะคะแต่เรานี้ไปแล้วฝากไว้ด้วย บ๊ายบาย
เอา